เราจะมาเห็ดบางลันเนาะทุกคนเนื่องจากว่าบางลันเท่าที่ว่าเห็ดไว้น่ะมันได้ฮักนี่พี่น้องนี่แมนมันได้ฮักมันบอสสามารถใส่ได้อีกก็ยังแต่สองอันเราก็เลยจะมาเห็ดบางลันเพิ่มอีกอันหนึ่งเนาะเพื่อทดแทนตัวที่มันฮักไปแล้วเพราะว่าแม่เพิ่งวอาว่าเช้าใส่สองอันแล้วมันสิบอหมานเพิง่งวอาแมน,นต้องใส่สามเนาะอืมต้องใส่คีกพี่น้องเราก็เลยจะมาเห็ดบางลันอีกแต่ตัวนี้จะเป็นท่อใหญ่คือตัวนี้เนาะฮักขตัวนี้ อันนี้กับเป็นของไอ้าที่เพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งแต่เพิ่นยังบ่ได้ไปไทยเนาะแม่เพิ่นเห็ดไว้เพื่อนใส่เอี่ยนให้แม่กินเนาะแต่ก่อนแม่ <Man. S 1> บดน,นี้อันอ้เพิ่นยม่มาจะทางานเนาะเฮาก็เลยจะมาใส่เอี่ยนให้แม่กิน <ừ> มาเอาวันแทนตกตัวเก่าบนน้องนอครับแท็กตัวเก่าออกมายาวสําูรนี่เหลือเฮาก็มีแล้วเนาะทุกคนนี่เลยนี่คือก็คือกระปูกระปูดอกนี่ว่าปลาแดกกระปูเนาะที่แม่เพื่อนเห็ดไว้หลายปีแล้วนี่แม่นแล้วเหม็นแต่ว่า มันกับบริเวณแบบนั้นเนาะมันุมหอมน้องเนาะแต่ต่อมหงมเมย์พึ่งว่าสามารถแบบกินได้ตัวทีมาตัดเนาะตัดห่อภาบริเวณธรรมดาได้ดีมันหนาเนาะห่อตัวนี้กะได้แล้วตัวนี้เอาเ็ดปปาอันเ็ดปปากแบบนี้ตัดอีกเนาะเมย์ตัดถ้มันเบ๋ๆบลข้นตัวนี้ ตัดเป็นยี่โบนี่ไงใช่ไหมหมดแล้วตัดแบบนี่นะมันจะเลียงอืมตัดลงมาแบบนี้แต่ก็จะเลี้ยงแบบนี้จริงเหรอคือในคลิปเราเห็นเนาะคลิปอันที่ว่าคนไปหาเอี่ยนนะโนคือคนจะไปแค็มน้ำแค็มน้ำแล้วอันเอาไข่เนี่ยข้าวหรือว่าอันเนื้อเป็นเนื้อเนาะไปย่นแป๊บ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 ใส่หใส่หูเอี่ยน แล้วก็เอียนมันสิขึ้นมาขึ้นมากนะขึ้นมาต่อจินต่อจินแล้ว่นก็จับเอาเลยเฮ้ยนนหนูแมนแต่บุกเข้ากับบุกหูหูเอียนมามันเป็นอะไรหมนเคยจะใส่เอาอืมมัรู้ บานี้น้องตุกเกียวสีมาตัดลินลินบางลันนี่ก็คือกระตุกกระตุกนมเนาะตัวนี้หนุ่มตัดให้ก่อนในบอลน,นี้นะตัดอันนี้เอาก่อนอเออถืออันปาดก่อนเออครื่องเพื่อความสะดวกในการตัด<ๆ>คือลูกบางลันเห็นเครื่องบินน้ำนั่งอยู่นี่เห็นยนตน์้ำ แบบเห็นดุนนนนเนาะเนาะเป็นทางแบบขาไปแล้วก็ขากลับน่าจะแม่นแบบยนต์นที่บินไปเยี่ยจันเน,นาะเพราะว่าแม่จะบอกน่าจะแม่นได้เซโนโบมนเซเซ,เซโนมีบบว่าโมีโบมีเนาะสวรรค์นสนามบินมีอยู่สวรรค์เขตอยู่ในเมืองพี่น้องแต่ว่าเทากับบุัวยอยู่จุดใดคือเท่าเคยไปจักเเื่อเนาะ <c oughs> บบเคยขึ้นเครื่องบินเยขึ้นเย้ เรียบร้อยได้บอสนีนะได้แล้วเขาก็มาเกลียนเอาเกลียนเราแล้วก็วสอดเบึง้งค่ะแบบมันพอดีแล้วก็โอเคเนาะเขาต้องลองลองลองผิดลองถูกไปทุกทุกคนเนาะพี่น้องสามารถอยู่ได้แบบว่าถ้ามีควมามหวังเนาะมีควมามหวังแล้วก็แบบมีกำลังใจเนาะ คนเฮาจะแบบว่ามีแบบกำลังใจต่อสู้ต่อไปเฮาในการอยู่ได้ย้อนกำลังใจที่ TFC ทุกท่านที่เม้นให้กำลังใจเนาะเฮาอะไรก็ได้ตอบอะไรก็ได้อ่านเนาะเลยตวเกี่ยวเพิ่น,พน,พนตอบเลยก็เพิ่อนอ่านสุฟังนะอ่ะนะเวลาเวลาที่แบบเวลาสึกทอ้อท้อแท้แบบว่ามเมือ่อยเฮากลับไปเบิ่งคอมเมนต์ที่ TFC เนาะที่ว่าเพิ่นให้กำลังใจกับสุใครเนี่ยเนาะแม่แล้ว ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเด้อโบกกดข่ามโฆษณาของซงสาวลาวเซนูแฟมิลี่เด้อทุกคนโดยเอาสบบนี้เลยเนาะรอมันใหญ่พอเอร้ออันี้นะไม่ว่าให้มันดึงได้เนาะเอามันยาวๆเนี่ยแม่เออมันดึงได้ ในวันมันจังูหลุดนะเพราะว่าน้องเฮานี่ก็พอมีอยู่ได้เอียนถึงสีบลายก็พอได้กลิ่นยู่แมนนี่ตอนนี้เราก็ตัดแล้วแล้วทุกคนนี่สิประมาณนี้ว้าวตัดใหม่เลยมองดูเก่าล้อมึงมัคือบบมนลปะแดดบ่ยังโบนอันแบดเพิ่มเดียอะเออตัดลงอีกมันเหี่ยวเข่ากัได้เนาะ ดีอนึงไดเอาใส่สองบบว่าตัวตัวนี้มันบดได้มันสั่นหมดตัดงาไไอคนดีเลยคนีเป๊ะบนี่เวลาที่เย็นเข่าเนาะมันจะเข่ากดีสามารถออกได้ถ้าว่าเข่าแล้วเนาะ แม่แล้วตอนนี้ห้องก็เห็ดบางรันแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนนี่สิได้ประมาณนี้ไ,นะไปเฮาสิไปใส่กันเลยอันนี้เนื้อเนื่อนออีเดียไปตองนี่คือเนื้อคือว่ากระปูไปใส่บอพักตบไปตอนนี้ก็เป็นเวลาแรงเรงนะเาะเฮาจะใส่ตอนแรงแล้วยามตอนเศ้านาะทุกคนเหน่แล้วลงว อันนี้คือหนองจะมีพักบงและพักตบมองนี้บ่อน,นี้จะเป็นบ่อนเลืกเนาะทางพุนจะตื้นลงไปอีกเอากระปูนเอาใ่เลยใส่มาเบิ้งกระปนูน่านี่กะปูดองหลายปีเนาะอันนี้เหม็นใช่ไหมเหม็นจะแบบว่ามันออกกลิ่นเค็มๆนัวๆนะเนาะใส่หลายๆชนอย บางที่บป่าเนี่ยบางที่เอียนเป็นวัดบรดิกินว่ะจริบโดิกินอืมจีใส่ประมาณนี้เนาะทุกคนบางทีสองเลยวันนี้มันหักเนาะมันนักแม่นมันหักแล้วเฮาอันตัดออกเนาะต่อใหม่ก็อือ วันนี้นวมน้อยลงมือเองวนนี้หนุ่มน้อยวะใส่ลงไปเลยใส่ลงหลายๆแห่งดีเนาะแต่ว่าเราเอามาเพื่อสามบังเท่านั้นกระปูนเอามาแบบพอดีพอดีเลยนี่เป็นฟักตบนีเคือที่นี่โอ้ได้ยินเสียงอันนั้นเสียงคือแบบงูกินเขียดอืม ล,ลงมือใส่เลยนองมือน,นี้อันนี้ก็คือพักตบที่เฮามาเก็บไปซุปพักตอนนั้นนอนทุกคนน้องน้อยจะสาะลงไปแบบนั้นเลยพักตบเฮากำลังจะขยา,ายทุกคนนี่จะเป็นแบบในน้อยในน้อยออกไปยี่จากสองสามปีนี่น้องเน,งนงาะเต็มน้อง จะง,ง่อยอลงไปลงไปจะประมาณนี้นคือพักตบเนาะเห็นเพื่นเอาไปนั่นน,น่งการน่เนะเอาไปตากแดดเอามาเห็ดแบบเป็นฟองกันแตกเนาะ พักโตบการ่ะนะการมันเขาว่าอ,อยู่ไทยหลายเลยเนาะหลายเขาจะเอาแบบเห็ดเอาไปขายนะขายให,ขาให้แบบคนที่ขายออนไลน์แพ็คเขื่องว่าให้มันแตกกันแตกเนาะร้อยเขามาเจอกันมืออื่นเช้าด้วยทุกคนไัลโ,โอ้ยูม,มารอพี่เนาะลูกรอกินข้าว ข้าวเย็นนะลูกเนาะทุกคนโอ้ยลูกโอ้ยลูกเลยเอายาวๆเนาะป้อนเลยอ้ามวทุกคนเห็นอย่างบอกเมื่อกี้นี้เอาเลยป้อนเลยป้อนเลยโ้ยโ้ยโอยโยอร่อย ส <that> okay. yeah. awesome. an mm ่วนจ๋านังส่วนยะใส่โน้ตินโอ๊ยช้อนอย่าได้ลูกเอลยให้น้องกินแน่โอ๊ยน้องยังน้อยลูกเอะจะไก่จักอันอันนั้นพี่น้องโอ๊ตโอ๊ตอ๊ตเอ๊ะนงจักไก่จักหมูจักหมาเอ้าเอ้าเอาลูกโอ้ยเอ้าเอ้า โอ้ยแซ่บบอลูกโอ้ยผูพี่น้องอเอ็นดูเอ็นดูซื้อ,อน้องนาถุงเงินถุงทองเนาะซื้อน้องถุงเงินอันนี้ซื้อน้องถุงทอง <c oughs> อุย้ยโน้ต่าไกลๆ <c oughs> โอเคโอเคลู้โอเคโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆอุย้ยไก่กระซับอยู่บนเนี้ยอ่ะอ่ะ เอามาใกล้ๆกัน,กนลูกมีมาใกล้ๆกันเลยเดี๋ยวใกล้ๆกันอุดๆออเฮ้ยเฮ้ยอ้าวตกแล้วให้เบิง่งไก่เบิ่งแบบพาบิง่งกลวงจะเป็นเท่าไหร่จัไก,ก่จับมา้าตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้านาะทุกคนเฮากำลังสิไป ยามบังลันอากาศดีดีเนาะตอนเช้าหมอกกำลังลง อย่บนนนนี้ออน่บนอึเห็นมงี่มีแต่ผักตบอ้าผักตบันอ่อนเลยนองนี่นี่น้อยอยู่แต่ว no ่ากำลังแตะตอนนีอ่อนๆนี้ยอดันี no ้กินได้ เออได้เอาไปพาดน้ำมันหอยเนาะหรือวะเอาไปหนึ่งนี่อ่ะขักไปนี่หนุ่มก่อนขักเโอเอ,อ้อยู่วันนี้วันอันที่สองเนาะอันนี้นักนับเต็มหอยเลยนับหัว <laughs> นักน้ำไปตัวที่สามเ้วยวันนี้ ตัวที่สามี่แถวๆนี้แหละืที่มที่สองะนะอืมน,น,นักกอ่ะ เขาขึ้นมาสามอันเลยเขาจะมาหยามีเชิงเนาะพี่น้องน้องน้อ,นอ,อยแบาไปหยามีเชิงทำไมมันจกอย่ามันไปเนาะอย่ามันหลุด ใส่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 วางเปล่าวางเปล่าตัวนี้ใส่เบิ่งตัวนั้นมาดิถึงตัวหนึ่งเบ้อเบื้องนู้นอ่ะ อุ้ยพี่น้องเบิังอ๋าน้องโอ้ยอ่าตัวใหญ่เจอมเนาะอันอันนี้จะกอันนี้เท่าไรอันนี้ตัวที่สองเอ้ายามเลยโอ้โหบ่ถือบ่ถือโน่มันถือตัวบางใหญ่นะพี่คน ตัววังใหญ่มันถือตัววังน้อยมันโบถือกว่าหมาแต่กระปูโอ้กระปูเขาเองโบโบกามานามือนี่ตัวเดียวได้ตัวเดียวเนาะเอาไปเห็ดเมนูอย่างเด้ตัวเดียวนี่เฮ้ยเจีวเฮ้โอ้เจียวเอียนกะได้บอกคือน้องตัวเกี่ยวโบกินเอียนเนาะก็เลยบ่ค่อยหงมาแบบต้องไปเห็ดเมนูอย่างนะเออหนุ่น้อยเอาไปแจีวเนาะทุกคนป้าวันนี้เมือกันเลย เมื่อหาแม่น้องเซตเมนูอย่างกระถามแม่ก่อนทุกคนยางมาแต่ยามเอี้ยดเนาะพี่น้องเราเห็นมะกล้วยซุกวันนี้ซุกคาเครือเหลืองเออเอเลยฮาสิเบตันมกนะกล้วยเนาะนี่มะกล้วยเห็นเบาทุกคนกำลังซูมพี่เบิงเนี่ยฮาสิเบตันมะกล้วยกันเลยบ,อบอ๊อบโซนฮะใส่เอออ้อยโป่งเนาะพี่น้องนี่อ้อยโป่งใหม่ เวลาเขาตัดหรือว่าแบบเขาจุดยงามในขณะนั้วมาปกใหม่งามหยาเนเปีอ่ะเนาะนี่สวยสวยโซนโซนโนมาแลวลูกอันนี้เม่หนองซะน้นองพี่น้องหนองนี่กะถ้าฟังบึงปีนี้ว่าสีแห่งหรือบอ่ อันนี้มเมนคือยังบัวุกอันนี้นนนนนนหมักใหญ่ๆถึงแล้วจ้าอุ้ยเหลืองคักขนาดน้องเบิังน้องแจ้งโอ้แป๊บนึงปลาเหลืองคักขนาดเลยซุกค่เครือพี่น้องบัว มีอันนั้นเจาะอะไรฮะเพราะว่าเขาเนะาะเขาเห็นเนะาะก็เห็นซุปลายละล้ลำมันเหาก็บใบทิ่มเนาะตัดแล้วเาก็สิเอาไปไว้ตำเกลือหมูเกลือเป็ดเนาะบดถึงด้วยเขาจะตัดอันล้ำมันก่อนเพราะว่าบดถึงตัดจบบับไว้หนิหนงมันพาลูกเนาะบดจับจก็ได้ล้ำใหญ่ขนาด มันแปลกเลยหวัวหมากระใหญ่เนาะคืออากระใหญ่มันต้องไปว่าสมดุลกับเครื่อเนาะทุกคนถ่าลำโบนใหญ่มันก็จะฮักอันนี้รำใหญ่อริหน้อาอัาานนี้น้อง นักบอก่อนักอจะไรจะตุ่ยเยอะนี่เดี๋ยวนักปนกันเด๋จะหวีนักอะไรนีนี่หนึ่งวีสองวีสามวีสี่ห้าพวหวีน้อพี่น้องนี่พวกวีนัก<ะ>นักโซนก,กินนะคะเอาให้เจอจัก,กนหน่วยเอาหน่วยว่าไันกเจาะนี่แหละ เอากินกินพี่น้องมาบ้านอันทุกคนกินอยู่บ่เนาะกินคืออันน้องโซนอยู่บ่แต่ว่าน้องโซนนี่กินน้องกินหลายอย่างเลยเป็นแบบพวกผลไม้เป็นผักเป็นยังงก็กินแตงกัวก็กินรวมมักแตงค่ะกินคือกันเนาะไปบ่นี้ไปเมื่อบ่นี้้าสิตัดลำมันก่อนตัดลำเลยกกแบกเอา ีโอ้ยนัะไปไปจ้าโอ้ยตอนนี้เบรกอบฮ้องแล้วลำเป็นต้นเลยกอนอ้เนาะ ก็แหนงกับฟงในนงอืขวาน้ำหมอกเนาะหมอกลายถึกเอียนตัวหนึ่งเอาไปเจอเอาถึกเอียนพร้อมทางเดินมะกุยน้องๆทางเดินมะกุยพร้อม ล้วลำมันก็เอามาเนาะลำก็เอามาไปกินเล็กง้วกล้วยแล้วบัดไปกินกระตุ้นกล้วยไปกินป่นเอียนแล้วแม่ไปิเห็ดเมนูป่นบ่เออไปกินเจียวเอี้ยนมาเนี่ยแม่กินอยากอยู่แม่กินอยากเจียวเอี้ยนนาะงคุณชิเจียวเอี้ยนจิ้มมือสบายดีเสี่ยลุงน้องไปตัดกล้วยมาแล้วก็ไปใส่ตุ้มเอี้ยนมาใส่บางลันเออใส่บางลันเอี้ยนมาได้ตัวนึ่งมาเนี่ยแม่กินทำเมนูว่ากิต้มเจียวหมูว่ด พี่น้องเอฟซีเพิ่นเคยกินอยู่บนน้องเจลเอียนเนาะถ้าเคยกินก็คอมเมนต์บอกไม่ว่านเนี่ยเดอ้อสิเคยกินอยู่ดอกสิมักคือไม่ว่าอยู่วะเนี่ยม,ม,มากลัวอีกแม่โมน,นี่กิลิ่นมากลัวอีกป้าซุกคาเครือเหลืองค้ากอรี่แม่โอ้ยหวานแท้่ะนี่ซุกคาเครือนี่โอ้ยนางโสดแห้งซีมไปแล้วน้องซีมก่อนหมูแล้วซุกคาเครือเดี๋ยวชิมก่อนก็จะห,หวานครับอือฮึ บ่อยเพ็งมาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงสำนีกันเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวและครอบครัวสาวลาวเซโนแฟมิลี่หน่อยเด้อทุกคนสบายดีสบายดี